หนึ่งดิ
อ้าวเด็กๆมาแอบกินขนมกันตรงนี้แล้ว
ใช่
ว่าแล้วหายตัวไปไหนใช่ไหม
นี่มันรสไม่เหมือนกัน
อ่า
เราไปซื้อมาจากโลตัส
เป็นอะไรเอ่ย
มันเป็นไดฟุกุช็อกโกแลตดูไบรส ดูไบ
เฮลเซลนัท
ใช่เฮลเซลนัท
อ๋อรสเฮเซลนัทเป็นถั่วเฮเซลนัทนะเป็นช็อกโกแลตทั้งอันเลยใช่ไหมนั้น
รสของเราไม่เหมือนกันนะ
และของเจเจเป็นอะไรสีเขียวชาเขียวป่ะ
อันนี้รส ไม่ใช่อันนี้รสไดฟุกุช็อกโกแลตดูไบรสดูไบพิทาชิโอ
ใช่
อ๋อเป็นถั่วพิสตาชิโอเนาะ
ใช่สีของเราไม่เหมือนกัน
เออ มันคล้ายๆขนมโมจิอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันคือได
เออแต่ว่ามีไส้เป็นช็อกโกแลตดูไบใช่ไหม
หอมมาก
อ๋อ
ชิมจัง
อ้าวลองกินดูเลย โอ้ถุงปลิวหมดแล้วเดี๋ยวต้องเก็บถุงด้วยนะ
อยู่ไปแล้ว
อุ้ยไส้มันเหมือนทะลักมาจากด้านล่าง
ไส้ทะลักใช่ไหมโอ้ อ่า
หอมจัง
กินเลยโอ้โหอันนี้ไส้เน้นๆเลยใช่ไหม
เลอะปากอันนี้
โอ้และไอ้ที่มันเป็นแบบอันเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดนั้นอะไรลูก
มันอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า มันแบบกรอบๆแบบ
อ๋อมันกรุบกรุบกรอบกรอบเหรอ ที่คล้ายๆเส้นมาม่าเล็กๆอะไรเต็มไปหมดนั่นน่ะ
อันนี้ขม เนี่ยขมขม
ขมๆเหรอ
เนี่ยไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อแต่ขอ
อร่อย
งพี่เดียนี่เป็นช็อกโกแลตทั้งหมดเลยไส้ก็ช็อกโกแลตของจีเจมันมีเป็นสีเหลืองด้วยนะเป็นสีเหลืองไส้มันนะ
ใช่
อืมไส้สีเหลืองด้วย ยืดเลยใช่ไหม
ความจริงมันก็เป็นสีขาวเหมือนกันแต่เขาก็เคลือบช็อกโกแลต
มีถั่วไหมเพราะว่ามันบอกว่าเป็นถั่วเฮเซลนัทกับไอถั่วพิสตาชิโออ่ะ
ไม่มี ไม่มีนะ
ไม่มีถั่วเลยละเอียดเละไปหมดเลยใช่ไหม เออ กินแล้วต้องกินน้ำด้วยนะหวานไหมหวานมากเลยไหม
หวานแต่อันนี้มันมีความขมช่วยพอดีคำ
อ๋อ มันมีความขมขมของช็อกโกแลตด้วยเนาะบางทีมันอาจจะขมของไอเฮเซลนัทอะไรพวกถั่วพวกอะไรอย่างนั้นด้วย อืมนั่งกินตรงนี้เย็นสบายเลยนะไม่ร้อนเลย
อร่อยมาก
โอ้เย็นสบายแล้วเดี๋ยวก็จะใกล้ได้เวลาเปิดคาเฟ่แมวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไส้เยอะมาก ใช่แต่ว่าตอนนี้ไส้กำลังจะทะลักแล้ว
แป๊บแป๊บ ไส้ทะลักอ่ะกินเลยลูกกินเยอะๆเลย
กรอบจัง
แต่ว่าอย่ากินแต่พวกอย่างนี้เยอะๆนะกินข้าวด้วย อืม ล้างมือหรือยังเนี้ย
เอาแล้ว
หาเราจะกินขนมอะไรต้องล้างมือด้วยนะ เออ ให้พี่หมีกินบ้างหรือยังอ่ะให้พี่หมีกินด้วยให้พี่หมีชิมดู
ตักเยอะไหม
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เยอะไหม
เออ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปล้างปากอะไรด้วยนะเลอะหน้าเลอะแก้มหมดแล้ว เออล้างมือด้วย โอเค กินเสร็จแล้วไปกินน้ำด้วยนะ ระวังติดคอนะอย่ากินทีละเยอะๆเดี๋ยวจุกแน่น ติด
แป้งมันเหนียวมาก
ใช่แป้งมันเหนียวแบบยืดๆอันนี้ต้องระวังนะกินแล้ว
ถ้ามันติดคอนี่คือแบบ
ติดคอได้เนี่ยติดคอได้
อันตรายไหม
อันตรายมากต้องกินน้ำด้วยเจ๊เริ่มติดคอแล้วใช่ไหม ไปหาน้ำกินกันเร็ว แต่เดี๋ยวติดคอมากๆเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมากิน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนต้องมีน้ำด้วยถ้าจะกิน
ใส่ผิดอัน
เออถ้าจะกินขนมไอเนี่ยต้องมีน้ำด้วย
อุ้ยป้ามันเลอะเต็มเลย
มันเป็นผงๆแล้วระวังเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยปัดโอเค
ให้พ่อกินน้ำ
อ่า อืม
ได้เอ๋มานั่งทำอะไรกันตรงนี้
มานั่งกินช็อกโกแลตดูไบอยู่ไปซื้อมา
ไปซื้ออีกแล้ว ซื้อที่ไหนจ๊ะ โลตัส ซื้อจากโลตัสซื้ออะไรมาไหนดูซิวันนี้
เป็น ไดฟุกุแบบไดฟุกุไม่ใช่สิมันเป็นไดฟุกุรสช็อกโกแลตดูไบ
ไหนขอดูหน่อยไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบ
แถมรสไม่เหมือนกันด้วยนะ
ที่บ่นอยู่หลายวันแล้วใช่ไหมว่าอยากจะกินใช่ไหม
ใช่รสมันไม่เหมือนกัน
ไปได้ที่ไหนมา
นี่โลตัส
โลตัส โอเคอยากกินเหรอไหนไหนขอดูหน่อยเป็นยังไง
ใช่
มีสองรสอ่ะแกะกล่องสีเขียวก่อน
ของหนูมันเป็นไดฟุกุ รสช็อกโกแลตดูไบรสพิสตาชิโอ
อ๋อถั่วพิสตาชิโอนะอ่ะไหนลองแกะดูซิ
ของหนูเป็นไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบรส ดูไบเฮเซลนัท
เฮเซลนัทอ่ะมาเดี๋ยวลองแกะกันมาชิมมาชิม
2 เขาไม่บอก 3 4 5 6มี6 ชิ้น
หกชิ้นนะอ๋อหกชิ้นโอเคเดี๋ยวแบ่งกันกินไหนไหนขอดูชิ้นหนึ่งก่อนสิว่าเป็นยังไง
นี่จะเก็บก่อน
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
มี6 ชิ้น
มันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะโอเค อ่ะแกะเลย
แกะยากอะ ว้าว
ดูสิ
เหมือนเขาใส่แป้งเยอะ
แป้งใช่ไหมอ๋ออ่ะลองกัดชิม ชิมแล้วบอกมาด้วยนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ไส้จะเหมือน
รสพิสตาชิโอใช่ไหมอันนี้
ใช่
ไส้เป็นยังไงจุกๆเน้นๆหรือเปล่ายืด อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริงหรือเปล่า
จริง
ไหนขอดูชัดๆหน่อยนิ่งนะ อย่างนี้ใช่ไหม
มันกรุบๆอ่ะ กรุบ
หวานหวาน
น่าจะอร่อยนะ
ได้รสช็อกโกแลตไหม
ได้อร่อยมาก
อร่อยมาก เต็ม10ให้เท่าไหร่ดี
6 ล้าน
เต็ม10ให้6 ล้านเหรอมันยืดยืดยืดใช่ไหม โอเคไหนของออนไลน์ รสอะไรนะถั่วเฮเซลนัทใช่ไหม
ใช่
โอเคลองแกะชิมดู อุ้ยอันนี้เป็น
ช็อกโกแลตอย่างเดียว
เลย
อันนี้เป็นสีขาว
อันนั้นแป้งขาวอันนี้เป็นแป้งช็อกโกแลตด้วย
นิ่มจัง
ค่ะ
นิ่มๆเลยใช่ไหม
ใช่จะสลักแล้วมันนิ่ม
แล้วช็อกโกแลตจะลูกเล็กกว่าหรือเปล่ากับสีขาวเมื่อกี้เนาะรู้สึกว่าเหมือนจะลูกเล็กกว่าหรือเปล่า โอ้ไหนขอดูชัดๆนี่ ชิม
แต่ให้เห็นไส้นะ
ยืดยืด
อยากให้เห็นไส้
ไหนขอดูไส้หน่อย
เพื่อมันกรอบ
กรอบใช่ไหมอ่ะอีกนี่ ไหน ไหนลองบีบดูสิ เน้นเน้นไส้เน้นเน้นเนาะ อร่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีนะ เห็นแล้วอยากกินด้วย
ผักเลอะเลย
อร่อยไหมคะตกลง
อร่อย
อร่อยกินหมดไหมต้องให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องให้ช่วยเหรอ
ได้
รับผิดชอบหมดไหม ให้ช่วยไหม
ให้ช่วย
ให้ช่วยให้ช่วยกี่ชิ้นดี
ครึ่งชิ้น
ครึ่งชิ้น <laughs> ใจดีมากเลยลูก โอเคเดี๋ยวน้องก็สลับกันกินนะจะได้รู้ว่ารสชาติต่างกันยังไง
นี่จะกินไหนอันนี้
โอเคเดี๋ยวกินให้หมดด้วยนะ แล้วปิดคลิปให้ด้วย
หนึบจัง
อร่อยมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มันหกเต็ม